ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ถึงเราละไม่ได้ดับไม่ได้เด็ดขาดก็ขอให้หยุดขณะที่กำลังนั่งฟังอยู่นี่แหละ ไม่ต้องประนมมือ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆให้เป็นธรรมชาติที่สุด การสูดลมหายใจ ในหลักธรรมท่านเรียกว่าสติรู้กาย เวลาลมหายใจเข้ากระทบปลายจมูกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ถ้าความรู้สึกไม่ชัดเจนเราก็พยายามสูดลมหายใจยาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็ พยายามสนใจหมั่นสังเกตลักษณะของ สัมผัสของลมหายใจยาวเป็นอย่างนี้หายใจ ออกเป็นอย่างนี้หายใจเข้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หายใจที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ ส่วนการเกิดการดับของใจนั้นมีมานานเขาหลงมานานตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดนั่นแหละ จนกระทั่งเขามาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปกปิดเขาเอาไว้ พระพุทธองค์ท่านถึงได้ อาศัยมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์แล้วก็เน้นสติหรือว่ามาสร้างผู้รู้ก็ไปอบรมใจอยู่ในซึ่งมีกายเนื้อพอมีสติมีปัญญามองเห็นความเป็นจริง ภพอื่นก็ยากอยู่ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของวิบากของกรรมเราต้องทำความเข้าใจกับกรรม เรามาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรมขันธ์ห้านี่แหละเขาเรียกว่าก้อนกรรม ซึ่งเป็นส่วนรูปส่วนนามเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นเสียก่อนแยกได้เสียก่อนเราก็ตามดูเห็นเหตุเห็นผล ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน เจริญสติอบรมใจบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเรา ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติสมมุติคือโลกธรรมในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเราก็รีบแก้ไขทั้งด้านจิตใจก็รู้จักแก้ไขใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าใจของเรามีทิฏฐิการเกิดของใจ ทำอย่างไรเราถึงจะคลายความหลงได้ละกิเลสได้ดับความเกิดได้บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์มีสติมีปัญญา รู้จักแนวทางนิดเดียว การเจริญสติเป็นงี้การละกิเลสเป็นงี้รู้ไม่ทันเริ่มใหม่ เพียงแค่การสร้างให้มีให้เกิด ให้ต่อเนื่องกายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ภาษาธรรมภาษาโลกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมาตั้งนาน ตั้งหลายร้อยหลายพันปีถึงท่านไม่เกิดท่านก็ว่า ธรรมชาติของ นั้นมีอยู่ธรรมนั้นมีอยู่ประจำโลกแต่บุคคลที่จะค้นพบมองเห็นแนวทางวิธีการแนวทางที่จะเอามาเปิดเผย ตรงนี้แหละ มันยากในเมื่อเราได้เกิด ทันสมัยของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ก็สอนเรื่องชีวิตของเรานั่นแหละ การฝึกหัดปฏิบัติคำเข่งวิธีการแนวทางไหนก็ช่างเถอะ ก็เพื่อที่จะละกิเลสก็เพื่อที่จะคลายความหลง คลายความหลงคือแยกรูปแยกนามไม่ได้ซะก่อน เราก็ตามทำความเข้าใจเราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเห็นนะไม่ใช่ว่ารู้ไม่ใช่ไปนึกเอาไปคิดเอาต้องเห็นต้องตามดูใจต้องรับรู้ใจเป็นธาตุรู้ สติเป็นผู้รู้ เรามาสร้างผู้รู้เข้าไปอบรมธาตุรู้แต่เวลานี้ตัวใจทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึด หาสิ่งต่างๆมาทับถมดวงใจของตัวเองเอาไว้พอเขาเกิดมานานเขาหลงมานานเขาก็หาเหตุหาผลเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาสิ่งดีๆนั่นแหละมาหลอก นอกจากบุคคลที่มีสติปัญญาที่แหลมคมมี ศรัทธาเต็มเปี่ยมมีความเพียรเป็นเลิศ ดูรู้ชี้เหตุชี้ผลก็หนาบแล้วก็หนาบอีกก็หนาบแล้วก็หนาบอีก จนวางใจให้เป็นธรรมชาติได้ละกิเลสได้หลวงพ่อก็เพียงแค่พูดให้ฟังถ้าพวกท่านไม่ไปทำให้ปรากฏขึ้นที่ใจก็ไม่เข้าใจความขยันหมั่นเพียรของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความรับผิดชอบความเสียสละความอดทนตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทั้งภายนอกทั้งภายในอย่าไปงอมืองอเท้าสมมุติเรามีโอกาสได้ทำร่วมกันได้แต่การขัดเกลากิเลส ต้องขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละบุคคลก็ต้องพยายามลุกแล้วล้ม ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้น ความรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องไปกังวลในสิ่งต่างๆว่าเราจะไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจก็ต้องพยายามกันนะมีอะไรเราก็ช่วยกันทำอย่างประโยชน์ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ วันนี้พระเราส่วนหนึ่งทั้งพระทั้งสามเณร ก็ช่วยกันเอาตะข่ายอยู่ที่ตะวันตกห้องน้ำที่ศาลาเมนไปทาง เข้าทางลานเจดีย์ให้หน่อยนะเพราะว่าจะได้ไปวางข้างถนนจะได้เวลารถเขาล้างปูนล้างอะไรแล้วจะได้ เป็นตะข่ายวางปูนวางอะไรทำถนน เวลาเอาปูนมาเทแล้วปูนมันเศษปูนเขาไปล้างปูนแล้วก็ให้ล้างใส่ถนนจะได้แข็งแรง เศษเหล็กที่เอาออกจาก บ่อ เอาออกจากท่อที่ปลูกต้นไม้ที่วางอยู่ฝั่งตะวันตกศาลาเมรุหลายอันอยู่ประมาณ10 กว่าอัน เราเอาตะข่ายเขียวออกแล้วก็เหยียบลงไปให้พับแล้วก็ค่อยใส่รถเข็นไปไว้จะได้แข็งแรงอะไรเราพอช่วยกันได้เราก็ช่วยพวกชีเราก็ช่วยกัน ตกแต่งต้นไม้ทำความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยความเป็นระเบียบนี่แหละสำคัญ ความสะอาดนี่แหละสำคัญคนเรารัก ชอบรักสะอาดแต่ชอบสกปรกทิ้งมันเกลื่อนไม่ว่าอยู่ในน้ำก็พากันทิ้งถุงพลาสติกทิ้งขวดทิ้งอะไรสารพัดอย่าง มีอยู่มีกินแล้วก็มีอยู่มีกินมีที่พักที่อาศัยให้อยู่สะดวกสบายและก็ยังไม่รู้จักช่วยกันดูแลรักษาจะเอาตั้งแต่ทำมันจะไปได้อะไรความเสียสละเพียงแค่ระดับสมมุติมันก็ยังไม่มี ความขยันหมั่นเพียรก็ยังไม่มี ไม่รู้จักความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบความเสียสละสิ่งพวกนี้เป็นตบะเป็นอานิสงส์แห่งบุญทั้งนั้นไม่รู้จักเอา นี่ตั้งแต่อยากจะได้ตั้งแต่ทำไม่ได้แต่ความเกียจคร้านหนักไม่เอาเบาไม่สู้อยู่คนเดียวมันก็หนักอยู่หลายคนก็หนักอยู่คนเดียวก็หนักตัวเองอยู่หลายคนก็หนักหมู่หนักคณะหนักเพื่อนหนักฝูง เราก็ต้องพยายาม รู้จักแก้ไขตัวเราสร้างความขยันให้มีให้เกิดขึ้นให้เต็มเปี่ยมสร้างความรับผิดชอบให้เต็มเปี่ยม สลัดขัดเกลากิเลสออกให้มันหมดจากจิตจากใจของเราเราชนะเราแล้วเราก็จะชนะหมด งานการสมมุติเราอนุเคราะห์กันได้เราช่วยกันได้สร้างขึ้นมาได้อาหารตาเป็นยังไงอาหารใจเป็นยังไงที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ก็เพื่อที่ยังสมมุติไม่ให้ได้ลำบาก การปฏิบัติใจมันก็ค่อยเป็นค่อยไปจะให้มันถึงจุดหมายปลายทางเลยทีเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องค่อยประคับประคองกันไป ผิดพลาดก็รีบแก้ไขใหม่ให้รู้จักแก้ไขตัวเราก็ต้องพยายามกันนะเราวันนี้ก็จะเรียนธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างสารต่อทำความ